เรือนจำพิเศษธนบุรีก็ฝึกอบรมวิชาชีพดนตรีและนาฏศิลป์ไทยให้กับผู้ต้องขังตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์นะครับ ซึ่งมีการมอบหมายให้เรือนจำและทัณฑสถานทุกแห่งจัดฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง เพื่อป้องกันปัญหาการกระทำความผิดซ้ำซ้อน หากสังคมภายนอกไม่ยอมรับและไม่มีงานทำติดตามจากรายงานครับ
การแสดงโขนในชื่อชุดปฐมนาฏกรรม ที่เต็มไปด้วยความงดงาม และแฝงไปด้วยความแข็งแรงของศิลปะป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทย เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างการแสดงจากผู้ต้องขังชายที่ได้รับการฝึกอบรมวิชาชีพดนตรีและนาฏศิลป์ไทย จากเรือนจำพิเศษธนบุรี กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ซึ่งวิชาชีพนี้ช่วยให้ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำไม่เกิดความเบื่อหน่าย มีความรับผิดชอบ รู้รักสามัคคี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่เข้ารับฝึกอบรมวิชาชีพดนตรีและนาฏศิลป์ไทยจำนวนกว่า 50 คน ฝึกอบรมวันละ 5-8 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลาที่ผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ และหากมีการฝึกฝนจนสมบูรณ์เป็นการแสดงหนึ่งชุดแล้ว จะถูกนำไปแสดงในวาระและโอกาสสำคัญตามหน่วยงานราชการต่างๆ
รู้สึกดีครับ คือได้ฟังดนตรีทุกวันได้ตีทุกวันได้เล่นทุกวัน มันทำให้แบบจิตใจมันแจ่มใสถึงว่าตัวเราจะอยู่ในนี้ แต่เราได้ฟังได้เล่นดนตรีมันก็ทำให้รู้สึกใจเราผ่อนคลายไม่คิดมากไม่อะไรพวกนี้ครับ
พอเข้ามาแล้วก็ภูมิใจครับ จากความจากใจจริงๆก็คือภูมิใจแล้วก็ คิดว่า คงอยู่แล้วมีความสุขในช่วงระยะหนึ่งที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ ว่าจะต้องไม่แบบว่าไม่เหงาไม่เบื่อ ในเมื่อเราเคยมีพื้นฐานนี้มาแล้ว แล้วทางเรือนจำได้เปิดโอกาสให้แล้ว เราก็จะทำสุดความสามารถ แล้วก็ ทำชื่อเสียงให้กับทางด้านเรือนจำ ได้อีกด้วยครับ
วิชาชีพดนตรีและนาฏศิลป์ไทย เป็นหนึ่งในอีกหลาย ๆ วิชาชีพ ที่เรือนจำพิเศษธนบุรี มุ่งเน้นให้ผู้ต้องขังที่ต้องโทษ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเพื่อส่งเสริม พัฒนาวิชาชีพให้เป็นอาชีพอิสระ ที่ผู้ต้องขังสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง และครอบครัวหลังพ้นโทษได้ ขานรับกับนโยบายของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ที่เร่งแก้ปัญหาการกระทำผิดซ้ำซ้อน จากผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาแล้ว แต่เมื่อไม่มีงานทำกลับต้องมากระทำผิดซ้ำและถูกคุมขังอีกเป็นจำนวนมาก
ทำให้เขาทำงาน เป็นกลุ่ม นะเข้า พวกได้ นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจิตใจเขาจะอ่อนโยนเขาจะมีจะเป็น คนที่อะไรสุภาพ ขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือระเบียบวินัยเขาก็จะมีเพราะว่าการฝึกต้องตามเวลาต้องมีความตั้งใจเพราะถ้าเขา มีจิตสำนึกกับตรงนี้ในการพัฒนาพฤตินิสัยที่จะเป็นให้เขาเป็นคนดีคืนกับสังคมก็มันจะง่ายยิ่งขึ้น
ปัจจุบันเรือนจำพิเศษธนบุรี มีผู้ต้องขังรวม 6,100 คน มีอายุเฉลี่ย 25-35 ปี โดย70%เป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติด ที่เหลือเป็นคดีลักทรัพย์ และมีอายุโทษจำคุกไม่เกิน 15 ปี และในแต่ละวันจะมีผู้ต้องขังที่พ้นโทษวันละหลายสิบคน การฝึกวิชาชีพจึงเป็นการเตรียมความพร้อม และเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ต้องขัง ก่อนที่จะกลับออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติในสังคม